ONE ลุมพินี 24 นักกีฬาเตรียมปะทะเดือดศึก ONE ลุมพินี 49 ศึก ONE ลุมพินี 49 พร้อมมอบความสนุกส่งท้ายเดือนแรกของปีเอาใจคอกีฬาการต่อสู้แบบเต็มอิ่มรับชมพร้อมกันในกว่า 190 ประเทศทั่วโลกผ่านการถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 26 มกราคมนี้ โดยเหล่านักชกมากความสามารถทั้ง 24 คนผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเรียบร้อยเตรียมสู้กันเต็มที่ในค่ำคืนนี้ นำทัพด้วยคู่เอกนักรบแฟร์เทค มวยขวาเข่าโหดวัย 25 ปีจากสุรินทร์ขึ้นเวทีล่าแต้มชัยไฟท์ที่ 6 พบกับคู่ต่อสู้ฟอร์มแรงเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน มวยสายสูงยาววัย 23 ปีจากบุรีรัมย์ที่ผ่านไป 3 ไฟต์ยังสะกดคำว่าแพ้ใครไม่เป็นโดยจะสู้กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ ราฟฟี่ vs ยอด IQ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ราฟฟี่โบฮิกมวยเข่าทรงพลังวัย 32 ปีจากฝรั่งเศสดีกรีแชมป์เวทีลุมพินีรุ่น 147 ปอกลับมากู้ชื่อรับมือรุ่นน้องไฟแรงยอด IQ อภิมลศรีมวยซ้ายเชิงดีจากบุรีรัมย์วัย 21 ปีที่ตั้งเป้าขอสานต่อผลงานแรงข้ามปีโดยพร้อมโชว์ความเก๋าและสดกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ ขณะที่คู่ระหว่างรามาดานออนดาดดาวรุ่งวัย 17 ปีจากเลบานอนเปิดตัวพบกับยังดำจิตเมืองนนท์นักสู้กะเหรี่ยงวัย 24 ปีที่กำลังเฝ้ารอแต้มชัยแรกโดยทางยังดำจิตเมืองนนท์ช่างไม่ผ่านตามน้ำหนักแคทเวท 120 ปอจึงยินยอมจ่ายค่าชดเชยให้กับรามาดานออนดาดและตกลงชกกันในพิกัดใหม่แคทเวท 123.6 ปอ รามาดาน vs ยังดำ สำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีทุกคนจะต้องผ่านการวัดระดับน้ำชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยคำนึงถึงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งหากมีการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำไม่ผ่านจะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ โดยนักกีฬาทั้งหมด 24 คนของศึก ONE ลุมพินี 49 ผ่านเกณฑ์การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นที่เรียบร้อยและจะสู้กันในพิกัดน้ำหนักตามที่ตกลงไว้ตามด้านล่าง โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี 49 คู่เอกนักรบแฟร์เทคชั่งได้ 134.6 ปอ vs เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนชั่งได้ 135.0 ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ คู่รองซาเวียกอนซาเลสชั่งได้ 126.4 ปอ vs ก้องชัยชนะดอนเมืองชั่งได้ 127.0 ปอ มวยไทยแคทเวท 127 ปอ อับดัลลาออนดัสชั่งได้ 124.6 ปอ vs ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ชั่งได้ 125.0 ปอ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115 125 ปอ ขุนพลน้อยสอสมหมายชั่งได้ 135.6 ปอ vs อามิลชามาซาชั่งได้ 135.2 ปอ มวยไทยแคทเวท 136 ปอ โชคดีแม็กจันดีชั่งได้ 114.8 ปอ vs ยอดนำชัยแฟเทคชั่งได้ 114.2 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105 115 ปอ ไข่มุกขาววจักรวุฒิชั่งได้ 123.0 ปอ versus สิทธิชัยสเดชพันธ์ชั่งได้ 123.0 ปอ มวยไทยแคทเวท 123 ปอ ราฟฟี่โบฮิกชั่งได้ 145.0 ปอ versus ยอด IQ อพิมลศรีชั่งได้ 144.6 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ เฟรดดีแฮกเกอร์ตี้ชั่งได้ 123.6 ปอ versus แดนกาหลงสอเดชพันธ์ชั่งได้ 124.2 ปอ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115 125 ปอ เซฟเคเซอร์เคสชั่งได้ 143.6 ปอ versus อับดาลลาดายาคีเอฟชั่งได้ 144.6 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ รามาดานออนดาดชั่งได้ 119.0 ปอ versus ยังดำจิตเมืองนนท์ชั่งได้ 123.6 ปอ มวยไทยแคทเวท 123.6 ปอ นาโมฟาซิลชั่งได้ 185.0 ปอ versus แจวุงยุนชั่งได้ 182.0 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเวลเตอร์เวท 170 185 ปอ แอนนิตาคาริมชั่งได้ 113.8 ปอ versus อาเดรียนาฟูซินีชั่งได้ 114.2 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท 105 115 ปอ แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดศึก ONE ลุมพินี 49 ในวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 67 เริ่มเวลา 19:30 น.ผ่านทาง Facebook ONE Championship Thailand YouTube ONE Championship และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งจองบัตรเข้าชมในสนามทาง thaiticketmajor.com ติดตาม ONE Championship และ ONE ลุมพินีได้ที่ www.ch7.com/one-championship